เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราที่ได้พูดถึงเส้นทางของเขากับสโมสรลิเวอร์พูล เมื่อเขายอมรับระหว่างไปออกรายการ Between the Lines ในการให้สัมภาษณ์กับทางริโอเฟอร์ดินานด์ว่าความสำเร็จสูงสุดกับสโมสรที่ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของเขาก็คือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ผมคิดว่าการคว้าแชมป์ยุโรปคือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมแล้วนะ ซาลาห์กล่าว นั่นเป็นเพราะว่าตอนสมัยที่ผมยังเป็นเด็ก ผมได้ดูการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกมากกว่าพรีเมียร์ลีกหรือเกมลีกอื่นใด ในตอนนั้นแชมเปี้ยนลีกเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่มากๆ และผมก็คิดว่าในเวลานี้มันยังคงเป็นเช่นนั้นอยู่ ความฝันของผมก็คือการได้ลงเล่นแชมเปี้ยนลีกในสักวันหนึ่ง อย่างไรก็ตามในตอนนี้ผมไม่เพียงแค่ได้ลงเล่นเท่านั้น ผมยังได้แชมป์รายการนี้มาแล้วอีกด้วย นั่นทำให้มันเป็นความรู้สึกที่น่าเหลือเชื่ออย่างแท้จริงสำหรับตัวของผมเองเลยนะ เมื่อผมมองย้อนกลับไปตอนที่ผมเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่นี่ ผมพูดมาเสมอว่าผมต้องการจะช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ และผมก็ตื่นเต้นเสมอเมื่อได้ลงเล่นฟุตบอล ผมต้องการช่วยให้ทีมได้แชมป์มากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ ทีมของเราร้างราแชมป์มานาน ดังนั้นผมจึงรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ช่วยให้ทีมนี้ประสบความสำเร็จมาจนถึงจุดนี้ได้ มันทำให้ผมรู้สึกภูมิใจจริงๆทั้งนี้ซาร่ายังได้ให้สัมภาษณ์ต่อไปด้วยถึงความสัมพันธ์ของเขากับทางเยอร์เกน คล็อปป์กุนซือใหญ่ของเราผู้ปลุกปั้นเขาจนโด่งดังขึ้นมาเป็นพลุแตกอย่างในทุกวันนี้ เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนับตั้งแต่ที่ผมมาที่นี่ซาร่ากล่าวต่อ เราอยู่ด้วยกันมาห้าหรือหกปีดังนั้นเรารู้จักกันเป็นอย่างดีเราเคารพซึ่งกันและกันและนั่นก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราอย่างทางฟาบิโอ คาร์วัลโญ่กันบ้างดีกว่า เขาเพิ่งย้ายจากทางเจ้าสัวน้อยฟูแลมมาอยู่กับทีมของเราเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วได้สนนราคาในเบื้องต้น ห้า ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก สองจุดเจ็ด ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามเจ้าตัวต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อหาโอกาสลงสนามในสีเสื้อของลิเวอร์พูลและเพิ่งจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมของเราไปเพียงแค่สี่เกมในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นเป็นต้นมา ไม่เพียงเท่านั้นในช่วงห้าเกมหลังสุดมันก็มีถึงสี่นัดที่คาร์วัลโญ่หลุดจากทีมโดยไม่มีรายชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองทำให้เขาตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้เยอร์เก้นคล็อปจะเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่ามันยังไม่มีการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี แต่บรรดาสื่อที่ประเทศอังกฤษก็ฟันธงลงมาตรงกันหมดแล้วว่าเขาน่าจะถูกปล่อยยืมตัวออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อโอกาสการลงสนามเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอกับสโมสรอื่นซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถหาได้หากยังอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไป ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็ได้อิงแหล่งข่าวจากประเทศโปรตุเกสที่ระบุว่าในตอนนี้ เอฟ ซี ปอร์โตกำลังหันมาให้ความสนใจในตัวเขา พวกเขาพร้อมจะยืมตัวคาร์วัลโญ่ไปใช้งานก่อนเหมือนกรณีที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วสมัยที่พวกเขายืมตัวมาโกกรูยิชก่อนที่สุดท้ายจะลงเอยด้วยการซื้อขาดเขาแบบถาวร ไหนๆก็พูดถึงนักเตะที่อาจจะย้ายออกจากทีมของเราไปในอนาคตอันไกลข่าวที่สามของวันนี้เราขยับมาดูคนที่มีโอกาสจะตบเท้าเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเรากันบ้างดีกว่า นั่นก็คือในรายของเยอเรียนทิมเบอร์ปากหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของอายักซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งเป็นคู่หูของทางเวอร์กิลฟานไดในทีมชาติเนเธอร์แลนด์อยู่ด้วย ก่อนหน้านี้มันก็มีประเด็นที่ทำให้เขากลายมาเป็นพาดหัวข่าวขึ้นหน้าหนึ่งมาแล้วเมื่อแฟนสาวของทิมเบอร์มาหาซื้อบ้านในเมืองลิเวอร์พูลทำให้หลายฝ่ายมีการคาดการณ์กันต่อไปว่ามันเป็นการตระเตรียมเพื่อจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่อย่างไรกัน ขณะเดียวกันตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเองก็มีการสั่งการให้เอเย่นส่วนตัวของเขาเดินหน้าในการย้ายทีมตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะกลับมาเปิดตัวขึ้นอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมาเมื่อผลงานของทางอายักซ์อัมสเตอร์ดัมในตอนนี้ตกลงไปจนร่วงมารั้งเพียงอันดับที่สามของตารางโดยมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างทางเฟเยนอร์ดไกลถึง สิบเอ็ด แต้ม นั่นทำให้วินสตันโบกาดอดีตโค้ชของอายักซ์เองได้ออกมายอมรับเลยว่ามันจะส่งผลกระทบให้ค่าตัวของทิมเบอร์ตอนช่วงซัมเมอร์นี้ลดลงตามไปด้วยอย่างมีนัยสำคัญ อายักซ์อัมสเตอร์ดัมเองทำได้ดีในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งทำให้ค่าตัวของนักเตะพวกเขาสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวโบกาดกล่าว อย่างไรก็ตามหากคุณนำมาเปรียบเทียบกับผลงานของพวกเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้แล้วมันตกลงไปอย่างมากนั่นทำให้มูลค่าของนักเตะของพวกเขาก็ลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญด้วย ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ทิมเบอร์เคยถูกตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่ในตอนนี้ตามการประเมินของ Transfer Market มูลค่าของเขาลดลงมาเหลือเพียงแค่ สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ยังคงอยู่กับเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อีกเช่นเดียวกัน แต่ขยับมาดูในแผงกองกลางกันบ้าง นั่นก็คือในรายของเมสัน เม้าท์จอมทัพของสิงโตเนื่อมครามเชลซี หลังจากก่อนหน้านี้ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวระดับเทียร์หนึ่งได้ออกมายืนยันว่าเขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของทีมเราแล้ว ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะสถานการณ์เรื่องสัญญาของเขากับเชลซีที่ยังหาข้อยุติไม่ได้ หลังจากเจ้าตัวมีข้อผูกมัดในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เหลืออยู่อีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น ขณะเดียวกันการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเขาก็ลากยาวมานานหลายเดือน โดยไม่มีทีท่าว่าจะสามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้ เมื่อยังมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันในเรื่องค่าเหนื่อยที่เขาสมควรจะได้รับ ล่าสุดโรมาโน่ก็ได้มาอัปเดตความคืบหน้าของเรื่องนี้ ระหว่างที่เจ้าตัวเขียนคอลัมน์ลงในคอร์ทออฟไซด์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ และความตอนหนึ่งเขาก็ได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับทางเชลซีออกมา สำหรับเป้าหมายการเสริมทัพของเชลซีนะเหรอ มันยังเร็วเกินไปที่จะเอ่ยออกมาเป็นรายชื่อได้นะ โรมาโน่ระบุ อย่างไรก็ตามเชลซีจะมีการซื้อมิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่เข้ามา นอกจากนี้พวกเขาจะซื้อแนวรุกตัวใหม่ด้วย ส่วนเรื่องอื่นๆจะมีการหารือกันในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งก็รวมถึงสถานการณ์เกี่ยวกับอนาคตของเมสัน เม้าท์ที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกัน ทั้งนี้จากคำยืนยันดังกล่าวของโรมาโน่ก็ทำให้เราพอจะอนุมานได้ว่าโอกาสในการคว้าตัวเมาท์ของทีมเรานั้นจะขึ้นอยู่กับการนัดพูดคุยอนาคตของนักเตะกับทางเชลซีในหนนี้นั่นเอง เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตนักเตะเก่าที่เพิ่งจะย้ายออกจากสโมสรของเราไปย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือซาดิโอ มาเน่แนวรุกทีมชาติเซเนกัลนั่นเองหลังจากเจ้าตัวตัดสินใจย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพกับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่ศึกบุนเดสลีกา ทั้งนี้แม้เขาจะออกสตาร์ทที่อาลีอันส์อารีนาได้อย่างสวยหรูแต่หลังจากได้รับบาดเจ็บและกลับมาอีกครั้งฟอร์มการเล่นของเขาก็ไม่เหลือเค้าทรงเดิมเหมือนสมัยที่อยู่กับลิเวอร์พูลอีกเลย นั่นทำให้เขาตกอันดับตัวเลือกในทีมของยูเลียนนาเกลมันต่อเนื่องมาถึงในยุคของกุนซือคนใหม่อย่างทางโทมัสทูเคิลที่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่สามารถเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้ ซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้นเจ้าตัวยังไปมีประเด็นทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมทีมอย่างทางเลลอยซาเน่จนถึงขั้นมีการลงไม้ลงมือกันต่อยเข้าที่หน้าจนเลือดกลบปากกลายมาเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาถูกนักเตะบางกลุ่มในห้องแต่งตัวของทางบาเยิร์นมิวนิกจับตัวกันเป็นกลุ่มต่อต้านและทำให้สถานการณ์ของเขากับยอดทีมจากแคว้นบาวาเรียเลวร้ายมากขึ้นกว่าเดิม ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าเชลซีได้เสนอทางออกให้กับมาเน่ได้กลับมาโลดแล่นโชว์ฝีเท้าบนเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งตอนช่วงซัมเมอร์นี้ ทางฝั่งของบาเยิร์นเองก็ไม่คิดจะขวางทางการย้ายทีมของเขาหากได้สนนราคาที่เหมาะสมซึ่งหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงมันก็จะทำให้มาเน่ได้กลับมาเผชิญหน้ากับต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างลิเวอร์พูลแต่เป็นในฐานะคู่แข่ง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ